ผมก็โตมาเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป แต่ถูก เลี้ยงให้ผมเป็นเหมือนสิงโตที่ต้องทำอะไรต้องชนะ ผมก็เลยกลายเป็นคนที่แบบต้องเป็นที่หนึ่ง พออายุประมาณ 18 ปีเราจบม.6 เราจะไปเรียนมหาลัย เราก็มีความฝันว่าเราก็อยากไปร้องเพลงในกรุงเทพไปอยู่กรุงเทพ ผมหาความสุขเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็น ความสำเร็จผู้หญิงเงินด้วย พอเราได้มันมาจนที่เรารู้สึกว่ามันเพียงพอแล้วเราไม่มีความสุขกับมันแล้ว ผมเลยเกิดคำถามกับตัวเองว่า ชีวิตของมนุษย์นี่มีเพื่ออะไร แล้วเราต้อง มีชีวิตอยู่ไปทำไม เราเกิดมาทำไมเราเกิดมาเพื่ออะไร ผมตอบตัวเองไม่ได้ครับผมตอบไม่ได้ว่าผมเกิดมาทำไมผมตอบไม่ได้ว่าชีวิตคืออะไรแล้วชีวิตอยู่เพื่ออะไร นั่งคิดอยู่อย่างเดียวนะ ผมได้คำตอบหนึ่ง ที่ผมคิดว่ามันน่าจะถูกนะตอนนั้น คือมนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อตาย ไม่ว่าจะเป็น คนเก่งคนมีความสามารถคนหล่อคนสวย หรือคนที่ไม่เก่ง คนที่เรียนไม่จบคนที่ไม่มีอาชีพคนที่ชั่วร้ายหรือเป็นคนที่ดี หรือเป็นคนที่ไม่มีอนาคต เราเกิดมา เพื่อเป้าหมายเดียวกันเลยเราเกิดมาเพื่อตาย ผมออกไป หลังระเบียง ในหอพัก ด้วย ความสิ้นหวังและน้ำตาไหล ผมเกลียดตัวผมเองผมเกลียดความบาปของผมผมรู้ว่าผมเป็นคนชั่ว แล้วผมก็ ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ก็เตรียมตัวจะกระโดดตึกครับ แต่ก่อนที่จะกระโดดตึก มันมีเพลงข้างหอพักเปิดขึ้นมา ชื่อเพลงว่า What I've Done ของ Linkin Park เพลงนี้ผมร้องในผับผมก็ร้อง ประจำแล้วก็เปิดในหอพักก็ฟังแต่ก่อนที่ผมจะตายก่อนจะกระโดดตึก ข้างๆเปิดแล้วเปิดดังมากเลย มันแปลว่าอะไรวะ อยากรู้ก่อนตาย ยังไงก็ต้องตายอยากขอรู้ก่อนว่ามันแปลว่าอะไรก็เลยกลับเข้าไปแปลเนื้อเพลงนี้ เพลงนี้แปลว่า สิ่งที่เราทำบาปลงไป ขอพระเจ้าเมตตา ให้อภัยและล้างบาปให้เรา อยากรู้พระเจ้าคือใคร ผมก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตว่าพระเจ้าคือใครเขาบอกว่า พระเจ้า คือคนที่สร้างมนุษย์หลังจากนั้น ผมก็ คุยกับพระเจ้าก็คืออธิษฐานนะครับว่า ขอบคุณที่ให้ผมรู้จัก ขอบคุณที่ มาพูดมาบอกผมว่าพระองค์เป็นใครนั่นแหละครับคือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงโดย ผมใช้คำนี้ครับอัตโนมัติเพราะผมไม่ได้พยายามที่จะเป็นคนดี แต่เป็นเองรักคนอื่นผมรู้ผมตระหนักดีว่าผมเป็นคนชั่วมากผมไม่ควรได้รับการอภัยแต่ผมได้รับการอภัย ผมไม่ควรได้ไปสวรรค์ ผมไม่ควรได้ คุยกับพระเจ้าหรืออธิษฐานต่อพระองค์แต่ผมได้สิทธินั้นใครก็ตามที่ ไม่เคยรู้จักพระเจ้าได้ยินสิ่งที่ผมพูด อย่าเพิ่งเชื่อผม ลองไปอ่านพระคัมภีร์ ลองศึกษาเรื่องพระเจ้า ผมอยากจะบอกว่า ผมเอาชีวิตผมแลก กับความเชื่อเรื่องนี้ ผมศึกษามา มากพอระดับหนึ่งที่จะยอมเอาชีวิตแลกกับเรื่องนี้ ฉะนั้น ผมอยากจะบอกทุกคนว่ามันคุ้มครับ